สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ วันนี้มานำเสนอ การเกล้าผมโดยใช้เปียเกลียวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยค่ะ วันนี้เราจะมาเกล้าผมกันนะคะ อุปกรณ์วันนี้เราก็จะมีหวียีค่ะ ตามด้วย กิ๊บแบ่งสามตัวค่ะ คือ กิ๊บจระเข้นะคะ หรือปากเป็ดจระเข้ค่ะ จะมี ห่วงค่ะ เป็นยางคล้องห่วงนะคะ วันนี้ใช้หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จะใช้ยางแบบนี้ ยางธรรมดาแบบนี้สามเส้นนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกิ๊บดำค่ะ กิ๊บตุ่มสีดำนะคะ กิ๊บตุ่มสีดำที่วันนี้จะต้องใช้นะคะ เรามาเริ่มเกล้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใช้หวี หวีเยียเนี่ยค่ะ รวบผมนะคะ วันนี้จะเป็นแบบมวยต่ำนะคะ แต่เราจะใช้เป็น เปียเกลียวสามเส้นค่ะ ทรงนี้ใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ไปงานได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ทรงนี้ไม่ยากค่ะ ถ้าเราเกลียวเป็นแล้วก็ไม่ยากนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องหวีผมให้เรียบก่อนนะคะ พอหวีผมเรียบแล้ว เราก็ใช้กิ๊บค่ะ กิ๊บเสียบไปเลย เสียบแล้วนะคะ พันยางค่ะ เอาเอายางนะพันรอบเลยนะคะ ขอสองรอบนะคะ วันนี้ขอสองรอบ พอได้สองรอบแล้วเราก็เอาปากกิ๊บชนกัน ในลักษณะ ไฟนะคะ ไฟแบบนี้ค่ะ ไฟแบบนี้ เวลาเรารัดยางนะคะ ให้ประมาณไฟแบบนี้นะคะ ถ้าไฟแบบนี้เท่ากับเราล็อกเขาอยู่นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ วันนี้เป็นมวยต่ำนะคะ ต่อจากนั้นเราก็มาแบ่งผมให้ได้สามส่วน โดยจับมืออ่าโดยใช้มือซ้ายจับก่อนนะคะมือขวา ทำเป็น สองนิ้วแบบนี้นะคะแล้วนะคะ แบ่งผมให้ได้เท่ากับสามช่อนะคะ ดูนะคะสามช่อแบบนี้ค่ะ โดยใช้มือขวาเป็นตัวแบ่งนะคะ พอเราได้สามช่อแบบนี้แล้วให้เอากิ๊บติดไว้นะคะอย่างละช่อเลยค่ะ เรามาช่อซ้ายกับช่อขวาเรารัดกิ๊บไว้นะคะ ส่วนช่อกลางเราก็เริ่ม เริ่มด้วย นะคะดูนะคะช่อกลางนะคะเราทำช่อกลางนะคะ เราทำช่อกลางนะคะแล้วก็ แบ่งเป็นสองนะคะ หมุนค่ะหมุนหมุน หมุนออกนะคะหมุนออกนะคะ แล้วทับเส้นมือซ้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็หมุนออกหมุนออก หมุนออกนะคะหมุนออก แล้วก็ ทับเส้นซ้ายมืออีกค่ะ เส้นซ้ายเนี่ยควรจับไว้เฉยๆนะคะ ถ้าเราปล่อยเส้นซ้ายผมเขาก็จะดีดเลยนะคะส่วนเส้นขวานี่นะคะเราก็พันทับค่ะ เส้นซ้ายเราจับไว้เฉยๆนะคะ ผมจะเริ่มเป็นเกลียวแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะเส้นซ้ายเราจับเฉยๆ เส้นขวามือขวานะคะมือขวาเนี่ยค่ะมือขวาเนี่ยค่ะพันอย่างเดียว พันหมุนออกนะคะ เส้นขวาพันหมุนออกอย่างเดียว เส้นซ้ายจับไว้เฉยๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะทั้งสามเส้นเลยค่ะ ถ้าเป็นมือซ้ายให้จับอย่างเดียวเส้นขวาพันออกแล้วทับบนเส้นซ้ายนะคะเส้นซ้ายคือจับอย่างเดียวอันไหนมาหาเส้นซ้ายก็คือจับอย่างเดียวนะคะเสร็จแล้วเราก็รัดยางค่ะ วิธีรัดยางนะคะ พันปลายผมด้วยนะคะ แล้วแล้วดูนะคะ เศษปลายผมเนี่ยนะคะเรามัดเป็นจุกเลยค่ะ จุกแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้โลออกเขาดิ้นนะคะไม่ให้เขาดิ้นไม่ให้ปลายเขาดิ้นนะคะ มัดเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะความยาวเปียแต่มัดจุกเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ปล่อยค่ะแล้วก็มาทำเส้นต่อไปสามเส้นทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มือซ้ายจับค่ะมือขวาแบ่งเส้นผมให้เป็นสองเส้นนะคะเปียเกลียวเราต้องเป็นสองเส้นนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งนะคะพอแบ่งครึ่งแล้วนะคะ ดูนะคะเส้นขวาเส้นซ้ายนะคะ เส้นซ้ายจับไว้เฉยๆเส้นขวาหมุนออกนะคะ หมุนออกหมุนออกแล้วทับเส้น ซ้ายนะคะ พอมาอยู่มือซ้ายปุ๊บหมุนอย่างเดียวค่ะมือขวามีหน้าที่หมุนอย่างเดียวแล้วต้องหมุนออกไปทางด้านขวานะคะ ต่อจากนั้นพอเราหมุนไปแล้วนะคะพอให้กระชับแล้วมาทับเส้นซ้ายค่ะ เส้นซ้ายนะคะถือไว้อย่างเดียวมือซ้ายนี่นะคะถือไว้อย่างเดียวแล้วก็พันไปเรื่อยๆสลับกันไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของเกลียวนะคะ ไม่ยากนะคะไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสำเร็จนะคะว่าจะมีความสวยแค่ไหนนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ
น้ำมัน power กับเกียร์ตัวเดียวกัน
จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ก่อนแล้วถึงใช้ยางรัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้งอปลายผม นะคะงอปลายผมเข้ามาแล้วขมวดยางอีกทีนึงค่ะ ผลสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือปลายเขาจะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะแต่ส่วนที่เราโชว์เป็นช่วงบนค่ะ เอามาต่อค่ะเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายก็คือเส้นที่สามแล้วก็มือซ้ายจับเหมือนเดิมแล้วก็แบ่งครึ่งโดยใช้นิ้วอะไรก็ได้แบ่งครึ่งนะคะในที่นี้ครูใช้นิ้วชี้แบ่งครึ่งให้ได้สองส่วนค่ะสองส่วนแล้วมือซ้ายเราจับเส้นซ้ายไว้มือขวาเรา หมุนค่ะหมุน หมุนไปข้างซ้ายทับเส้น หมุนไปข้างขวาทับเส้นซ้ายนะคะ ทำเช่นนี้ค่ะเรื่อยๆไปเลยนะคะ สามเส้นเราจะทำเหมือนกันนะคะ หมุนขวาทับซ้ายซ้ายจับไว้เฉยๆหมุนขวาทับซ้ายซ้ายจับไว้เฉยๆนะคะทั้งสามเส้นเราทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะครูจะซ่อนหรือครูจะเก็บยังไงให้สวยงามเดี๋ยวมาดูกันนะคะซึ่งไม่นานเกินรอค่ะเพราะว่าเกล้าผมแบบนี้ไม่ยากค่ะแต่ออกมาสวยงามนะคะ มัดเหมือนเดิมค่ะ มัดได้สักระยะหนึ่งแล้วก็พับปลายนะคะลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้สามเส้นแล้วนะคะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะได้เป็นสามเส้นแบบนี้สวยงามแล้วนะคะ อ่ะแล้วเรามาทำการพันกันเลยนะคะดูวิธีพันนะคะจับสามเส้นเรียงเลยค่ะสะบัดหมุนตามเข็มนาฬิกา นะคะหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ มือมือซ้ายกดเอาไว้ค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะอ่าตอนนี้มือขวาจับล็อกค่ะ ซ่อนเส้นที่หนึ่งก่อนที่เขาอยู่ใกล้ก่อนนะคะ ซ่อนไปเลยค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเหลือการติดกิ๊บนะคะโดยการใช้มือซ้ายประคองไว้นะคะ สวยด้วยไม่ยากด้วยนะคะ อ่ะเริ่มล็อกอันนี้ก่อนก็ได้ เราต้องการโชว์เกลียวนะคะเกลียวซึ่ง จะออกลักษณะของนูนๆหมายถึงจะโชว์เกลียวแบบนูนๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เวลาเสียบกิ๊บให้เอาด้านยาวนะคะจิกลงไป แนบหนังศีรษะนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวสั้นเห็นไหมคะกิ๊บเขาจะมีตัวสั้นเห็นไหมคะมีสั้นข้างยาวข้างเราใช้ด้านยาวติดแนบกับหนังศีรษะนะคะ ทรงนี้เราจะใช้กิ๊บน้อยสุดนะคะเพราะว่าเขาจะรัดตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะรูปของดอกไม้โดยเป็น เกลียวนะคะ ไงคะวันนี้วันนี้ก็สำเร็จด้วยทรงนี้แล้วนะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่านี่ข้างขวาอ่ะข้างซ้ายนะคะ หมุนหน้าให้ดูอันนี้จะเป็นข้างขวา นะคะอันนี้จะเป็น ตรงกลางเลยค่ะ ดูท้ายทอยค่ะดูข้างบนค่ะ ค่ะวันนี้ครูนิ่มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ